สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะเหมือนทุกๆวันนะคะ ที่ยาย ไปตัดสับปะรดไปตัดหญ้ามานะคะ ก็ต้องมาทำความสะอาดหลักนอนของน้องช้างนะคะ หลักนอนของแม่แก้วนะคะทำความสะอาดเสร็จก็ต้องพาน้องเข้าร่มไปอาบน้ำนะคะ เหมือนทุกๆวัน ก็เป็นภารกิจที่เราทิ้งเขาไม่ได้นะคะ เราต้องอยู่กับเขาเราจะไปทำงานที่อื่นก็ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ ต้องอยู่กับเขาทั้งวันเพราะเขาก็กินเยอะกินทั้งวันนะคะ ยังไงยายก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับแม่แม่ FC ผู้ใจดีผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนอาหารของแม่คำแก้วนะคะ เดี๋ยวยายจะจัดขึ้นอีกนะคะ อาทิตย์ละครั้ง ขอได้ให้ แม่คำแก้ว แม่วารีค่ะน้องโชคเขาได้ทานของหวานๆกับเขามั่งนะคะ ตอนนี้ก็ ยังติดค้างค่าสับรถเขาอยู่นะคะ7 ไร่ ยังไม่มีไปจ่ายนะคะ ยายก็ขอฝากด้วยนะคะ อาหารออนไลน์ สั่งจองได้นะคะของแม่คำแก้วครอบครัวกินจุของเรานะคะ ยายจะได้ไปจ่ายค่าสับปะรดเขานะคะ ที่เหมาทิ้งไว้นะคะ ให้ เพื่อนเขาจ่ายแทนก่อน เพราะว่ายายยัง ไม่มีคะแนนที่จะไปจ่ายนะคะ แล้วก็จะเหมาใหม่ก็ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้เพราะว่าคะแนนจะไปเหมาใหม่ก็ไม่มี เขาบอกว่าต้องจ่ายที่ติดค้างไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยายก็ฝากแม่แม่ FC ผู้ใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ ช่วยอุดหนุนอาหาร ของแม่คำแก้วด้วยค่ะ พอจะได้ คะแนนไปเติมน้ำมันไปตัดหญ้าไปตัดสับปะรดนะคะ ไม่รู้โควิดจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งทิ้งยายนะไปนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ จะได้รอดพ้นโควิดไปด้วยกัน เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างก็ แย่นะคะ แย่แย่ไปหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้จะทำยังไงค่ะยายก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ก็เราทิ้งเขาไม่ได้ แม่คำแก้วเจ็บตานะเจ็บตาว่าในลูกน้ำตาไหลสงสัยดินจะเข้าตาแล้วเนี่ยสวัสดีแม่แม่ FC หน่อยเร็ว เร็วสวัสดีเป็นไหมเนี่ย เธอก็เหมือนฉันฉันก็เหมือนเธอแหละเนาะ แก่แล้วก็แก่เลยเหรอลูก ทำอะไรก็ไม่เป็น ยังไงยายก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ขอขอบคุณจริง ๆ เลย เดี๋ยวยายจะทำความสะอาดหลักนอนของสาวๆกันแป๊บนึง เดี๋ยวแม่ทำความสะอาดก่อนนะคะ ตัวเองยกขาตัวเอง ยกขาลูกยกขาขึ้นก่อน ยกขา โอ้ยโอ้ยเลยลูก กินกล้วยไปเราไปกินกล้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง คุยกับแม่แม่ FC น้อย ตอนนี้ก็ยายก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะพาแม่คำแก้วไปเข้าร่มนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe เพื่อรับคลิปใหม่ๆของทางแม่คำแก้ว ครอบครัวกินจุด้วยนะคะ ทำความสะอาดนี่ก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะคะ <coughs> ก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะคะ เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรง บางท่านนะคะ บอกว่ายายทำไมทะมัดทะแมงจัง ยายทำประจำค่ะยายทำประจำก็เลย คล่องแคล่วนะคะ ในการทำงานตรงนี้นะคะทำมานานนะคะ บ่อยๆก็ร่างกายเราก็ แข็งแรงนะคะ ยายก็สุขภาพก็ค่อนข้างจะดี เพราะฉะนั้นก็ ถ้าสุขภาพไม่ดีนะคะ ก็ไม่มีแรงเลี้ยงน้องช้างนะคะ เพราะฉะนั้นน้องช้างก็จะอดนะคะ ยายก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่าน ผู้ใจดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะยายก็มาถ่ายคลิป ของแม่คำแก้วนะคะ ความน่ารักของสาววัย เหมือนกันนะคะ <laughs> ให้ชมกันนะคะ พอจะได้หายคิดถึง อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ยายก็ ขอขอบคุณมากค่ะและสวัสดีค่ะ